สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายนปี 2567 ครับวันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นโคปาอเมริกา 2024 ครับปานามาพบกับสหรัฐอเมริกาครับในเวลาตี 5ตรงครับคู่ต่อมาเป็นโคปาอเมริกา 2024 เช่นเดียวกันเลยครับอุรุกวัยพบกับโบลิเวียครับในเวลา 8 โมงเช้าครับคู่ต่อมาเป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับผม IF เรสตรีครับพบกับเฟรมเรจาวิกครับผมในเวลาตี 1ตรงครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับผม KR เรียวิกครับพบกับฟิลเคียครับผมณเวลาตี 2:15 ทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7M ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลโคปาอเมริกาครับระหว่างปานามาพบกับสหรัฐอเมริกาครับโคปาอเมริกา 2024 เดินทางมาถึงรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม A แล้วครับซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมระหว่างปานามาที่กำลังมองหาแต้มแรกพบกับสหรัฐอเมริกาครับเจ้าภาพที่กำลังมั่นใจสุดขีดหลังจากเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จครับผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเจอกันล่าสุดสหรัฐอเมริกาเปิดบ้านเสมอไป0-0ครับในการเจอกันมาปานามาชนะได้แค่1เกมเสมอ4เกมแพ้5เกมครับในการแพ้แต่ละครั้งก็โดนถล่มเละเลยครับสภาพทีมทางฝั่งปานามาครับกุนซืออย่างโทมัสคริสเตเชนครับผมไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาล่าสุดนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 5-4-1 ครับโดยแดนกลางจะปรับเกมเล็กน้อยโดยจะถอดคริสเตียนมาร์ติเนสออกและจะส่งโจวานี่เวลลงปั่นเกมร่วมกับอัลเบโตการาสเกียครับผมสนับสนุนหัวหอกต่อเป้าอย่างโคเช่ฟากาโดครับลงล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับสภาพทีมทางฝั่งสหรัฐอเมริกาครับกุนซืออย่างเกรกเบลเทอร์ครับผมสภาพความพร้อมในวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนจากเกมที่ผ่านมาครับจะมาในระบบ 4-3-3 โดยแดนกลางจะวางเวสตันแมคเคนนี่ครับมิดฟิลด์จากยูเวนตุสคอยปั่นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างทิโมธีเวอาร์ฟอรารินบาโรกันและกัปตันทีมคริสเตียนพูริชิตครับผมลงล่าตะข่ายเกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับปานามาอันดับที่ 3 มีอยู่0คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้อุรุกวัยมา3-1ครับฟอร์มล่าสุดแพ้2เกมต่อกัน6เกมล่าสุดชนะ3เกมเสมอ1เกมแพ้2เกมเจอทีมใหญ่กลางแพ้ตลอดครับที่ผ่านมาแต่ยังมีความมุ่งมั่นที่จะสู้เต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะแต้มแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาครับอันดับที่ 2 มีอยู่3คะแนนเกมล่าสุดชนะโบลิเวียมา2-0ครับฟอร์มล่าสุด6เกมล่าสุดชนะ2เกมเสมอ2เกมแพ้2เกมฟอร์มยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยเจอทีมใหญ่เล่นได้ดีโอเคอยู่ครับแต่อย่างเช่นชนะเม็กซิโกเสมอบราซิลครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับปานามาเป็นรองเยอะมากเลยเกมนี้มาตั้งรับเต็มที่หวังสวนกลับครับสหรัฐอเมริกาฟอร์มกำลังดีครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับมาเล่นเกมรุกเต็มที่ครับคาดว่าจะชนะได้อย่างไม่ยากเย็นครับสกอร์ที่คาดครับสหรัฐอเมริกาชนะ2-0ครับฟันธงสหรัฐอเมริกาชนะมาแน่ครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 เช่นเดียวกันเลยครับระหว่างอุรุกวัยพบกับโบลิเวียครับผมศึกโคปาอเมริกา 2-4 กลุ่ม C เดินทางมาถึงนัดที่2นะครับซึ่งเป็นที่สำคัญของจอมโหดอุรุกวัยครับจะเปิดศึกกับนักรบแดนสูงโบลิเวียครับที่โดยอุรุกวัยต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไปครับขณะที่โบลิเวียต้องการแต้มแรกเพื่อรักษาความหวังในทัวร์นาเมนต์นี้ครับผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเจอกัน10 ครั้งล่าสุดเนี่ยอุรุกวัยเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ถึง7ครั้งเสมอ1ครั้งครับปลายชัยเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นครับยิ่งไปกว่านั้นในเกมล่าสุดอุรุกวัยเปิดบ้านถล่มโบลิเวียไปอย่างขาดรอย3-0ครับสถิตินี้ชี้ให้เห็นถึงความได้เปรียบอย่างชัดเจนอย่างจอมโหดครับในเกมนี้เนี่ยสภาพทีมทางฝั่งอุรุกวัยครับกุนซืออย่างมาเชโรเบซ่าครับยังต้องปรับแผนเล็กน้อยโดยโรนัลอาเรโกครับผมกองหลังตัวหลักไม่สามารถลงสนามได้ครับแต่โดยรวมแล้วคาดว่าอุรุกวัยจะคงใช้ระบบเดิมที่ 4-2-3-1 ครับโดยเป็นระบบที่พวกเขาคุ้นเคยที่สุดครับโดยมีดาวิดนูเชสดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากลิเวอร์พูลเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าครับสภาพทีมทางฝั่งโบลิเวียครับกุนซืออย่างกุสตาโวคอสตาสครับผมอาจจะมีการปรับแผนผู้เล่นบางตำแหน่งโดยอาจจะส่งมิเกลเตเซรอสครับผมลงทำหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางรุกและก็โรดิโกรามาโยครับผมลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้ามาในระบบ3-1-4-2 ครับฟอร์มล่าสุดครับอุรุกวัยอันดับที่1มี3คะแนนเกมล่าสุดชนะปานามามา3-1ครับฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมติดต่อกันชนะ5เกมจาก8เกมฟอร์มดีพอสมควรเลยครับทางฝั่งโบลิเวียครับอันดับที่4มี0คะแนนเกมล่าสุดแพ้กับสหรัฐอเมริกา0-2ครับฟอร์มล่าสุดแพ้4เกมติดต่อกันแพ้8เกมจาก10เกมฟอร์มห่วยสุดๆเลยครับหาชนะแทบไม่เจอแนวโน้มเกมนี้ครับเกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่อุรุกวัยครองเกมบุกได้เหนือกว่าด้วยคุณภาพทีมที่เหนือกว่าและความมั่นใจเต็มเปี่ยมจากการชัยชนะในเกมแรกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับดาวินนูเชสครับผมกำลังอยู่ในช่วง top form ครับพร้อมที่จะสร้างสรรค์ความปั่นป่วนให้กับแนวรับของโบลิเวียขณะที่โบลิเวียคงจะเน้นเกมรับเป็นหลักครับรอจังหวะสวนกลับเพื่อทำประตูแต่คาดว่าอุรุกวัยเนี่ยชนะได้อย่างไม่ยากครับสกอร์ยาครับอุรุกวัยชนะ3-1ครับฟันธงอุรุกวัยชนะอย่างแน่นอนครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ระหว่าง IF West 3 พบกับเฟรมเรชาวิกครับผมผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับในการเจอกันมา4เกมล่าสุด IF Red 3 แพ้4เกมติดต่อกันครับเจอกัน6เกมเนี่ยแพ้ไปถึง5เกมเสมอ1เกมไม่เคยชนะได้เลยครับฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับ IF West 3 อันดับที่10เกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อวารูเรยาวิกมา1-5ครับฟอร์มล่าสุดแพ้2เกมติดต่อกันแพ้5เกมจาก8เกมเกมในบ้านเนี่ยช่วงหลังชนะสลับแพ้ครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยแพ้เป็นหลักเลยครับทางฝั่งเฟรมเรยาวิกครับผมอันดับที่7เกมล่าสุดไปเยือน AK อาคูเรรีครับผมแพ้มา2-3ครับฟอร์มล่าสุดแพ้3เกมติดต่อกันไม่ชนะใครมา6เกมติดต่อกันฟอร์มเลวร้ายหาชัยชนะแทบไม่เจอเลยครับเกมเยือนเนี่ยไม่ชนะใครมา5เกมติดต่อกันและแพ้2เกมติดต่อกันครับแนวโน้มเกมนี้ครับ IF West 3ครับผมเจ้าบ้านต้องการชัยชนะเท่านั้นครับเกมนี้น่าจะเปิดเกมรุกเต็มที่ครับเฟรมเรยาวิกครับผมทีมเยือนฟอร์มก็พอๆกันครับเกมนี้มาตั้งรับรอสวนกลับครับต้องการชัยชนะเพื่อเรียกศรัทธาคืนเช่นกันที่ผ่านมาเจอเฟรมเรยาวิกครับเหนือกว่ามาตลอดเกมนี้ครับว่าเฟรมเรยาวิกไม่น่าแพ้อาจจะเบียดชนะมาได้ครับสกอร์ที่ครับเฟรมเรยาวิกเบียดมาชนะ1-0ครับฟันธงครับเฟรมเรยาวิกชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ครับระหว่าง KR เรยาวิกพบกับฟิลเคียการเจอกันนะครับผลงานการเจอกันทั้ง2ทีมนะครับเจอกัน2เกมล่าสุด KR เรยาวิกชนะรวดทั้ง2เกมเลยครับและไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันครับโดยชนะถึง3เกมฟอร์มล่าสุดนะครับ KR เรยาวิกครับอันดับที่4 9เกมล่าสุดไปเยือนไวกิงเกอร์เรยาวิกเสมอไป1-1ครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครมา9เกมติดต่อกันโดยแพ้ไปถึง2เกมเกมในบ้านยิ่งแล้วใหญ่ครับเล่นมาแล้ว5เกมชนะ0เกมเสมอ1เกมแพ้4เกมเละมากครับฟอร์มในบ้านฟิลเคียครับอันดับที่ 2 ทีมบวยครับเกมล่าสุดไปเยือนฮาฟนัทยอดูแพ้เละ1-3ครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้7เกมจาก10เกมเกมเยือนแพ้ทุกเกมครับแพ้5เกมต่อกันฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับโดยเฉพาะเกมรับเสียประตู9เกมติดต่อกันครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับเจ้าบ้านเครไอเรยาวิกครับเปิดเกมรุกเต็มที่แน่นอนครับเจอทีมบวยฟอร์มห่วยขนาดนี้ทีมเยือนก็แพ้ทุกทีครับเกมนี้มารับเต็มที่คาดว่าไม่น่ารอดครับเจ้าบ้านอัดแน่นไปด้วยสกอร์เคอาเรยาวิกชนะ2-0ครับฟันธงเคอาเรยาวิกชนะครับโอเคครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม